มีคนนู้นคนนี้เข้ามาพี่ยังต้องเจอกับแบบสมสมหวังเลยแล้วภาษาอะไรกับหนูอ่ะหนูก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะ หนูก็เลยคิดว่ามันมันไม่ต่างกันเรา คุยกันเราไม่ต่างกันหนูจะคิดถึงความรู้สึกของพี่ๆอยู่เสมอ แล้วหนูบอกเลยว่าทุกๆอย่างมันแบบ มันคือเรื่องจริงของชีวิตหนู ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ทุกคนก็รู้พร้อมกับหนูนี่แหละ วันนี้หนูเสียความรู้สึกมาก มันไม่ใช่ว่าหนูไม่สู้ แต่มันทำให้หนูเสียความรู้สึกมากๆ หนูเป็นหนูเป็นนักร้องมา
มีคลิปเลย
หนูทำงานมา หนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนี่คือครั้งแรก
มีคลิปนะพี่แอนรับดอกไม้มาปุ๊บยืนแบบเหมือนหน้าชาเลยแบบ จ้อง
แล้วฉันมองหน้าเธอ
ใช่พี่พี่แบบ
แล้วฉันมองหน้าหยกพอฉันได้รับช่อดอกไม้คือฉันมองหน้าหยกเลยว่าคืออะไร
คือจ้องหน้าต้องนานอะแบบว่า ตอนแรกแบบพี่แอนรับมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วคือเห็นตั้งแต่แบบมันถือมาแล้ว
ทุกคน มันคือบททดสอบก็จริงแต่ตอนนี้แอนเจอแอนเป็นคนเจอ ข่อยเป็นคนเจอข่อยเป็นแมงยิ่งข่อยเป็นแมงยิ่งแค่คนเดียว ข่อยเป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึก เหมือนกันเป็นผู้หญิงแค่คนเดียว แล้วค่อยเจออะไรมาแบบเนี้ยคือมันยังไงเหรอ ข่อยต้องแบกรับอีหยังบ่ ถ้าบ่ไหวอีหลีบ่เคยโพสเลยบอกเลย ขายหน้าเจ้าของพร้อม เสียความรู้สึกเจ้าของพร้อม ย้อนมาเจ้าของไม่อยู่ตรงจุดนี้ เฮาสะสมมาตลอด เราทำดีมาตลอดเพื่อที่จะให้ทุกคนยอมรับแล้วเห็นแต่สิ่งดีๆสำหรับเรา แต่มาถึงวันนี้คือแบบ อืม เนาะ แล้วทุกคนคิดว่าหนูต้องอดทนขนาดไหนเหรอ ข้อยต้องอดทนสำเร็จจังสิพ่อข้อยถามก่อน แกมาบอกว่าอย่า ไปตามคอนเทนต์มันนู่นนี่นั่นโอ้ วันนี้จุกจุกยิ่งกว่ามีดมาแทงอีกบอกเลย ความรู้สึกอะจุก